โอเคคุณผู้ชมนะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมทศกัณฐ์นะฮะและเรากำลังอยู่กันใน game เอ่ออะไรวะเนี่ย Gun Gore and Cannoli Cannoli ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่ามันเป็น game สไตล์ซอมบี้ปะทะมาเฟียนะฮะก็สำหรับเกมนี้ดูเหมือนจะเป็นเกมเล็กๆกระจอกงอกง่อยแต่ว่าไปดูเนื้อที่เกมก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะก็สำหรับการสตรีมเกมในครั้งนี้นะฮะก็ยังคงเหมือนเดิมเราก็คงยังอยู่กันในห้อง Ghost Project นะครับผม TalkTalk ห้อง สามเก้าเก้า นะสำหรับใครที่รับชมกันใน YouTube นะก็แสดงว่าคุณกำลังดูบันทึกเทปย้อนหลังอยู่นะฮะแต่ถ้าอยากจะมาชมกันแบบสดๆก็สามารถเข้ามาได้ที่ห้อง TalkTalk ห้อง สามเก้าเก้า Ghost Project Game Live Streaming โอเค และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า New Game อ่า As Player เถอะอ่ะโอเค Loading ตึ๊ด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 
The nineteen twenties, the Prohibition years.
อืม
Violent gangs were gaining more and more power by the trade of illegal alcohol.
จะมีขอบติดมาหน่อยนึงนะฮะ
It was a tough time for the average Joe,
ให้ ตายสิ
but not for me.
เนื่องจากว่า
My name is Vinnie Cannoli, and I make an honest living as an enforcer
ชื่ออะไรนะ Venice Channel
for the mob. But it ain't all fun and games, of course.
นี่ กำลังเล่าประวัติอยู่นะฮะ
One time I got a call from a mob boss called Mister Belluccio. He needed me to come to Thug
คือเรื่องราวเนี่ยจะพูดถึงเกี่ยวกับชีวิตแบบมาเฟียนะฮะ ตัว game ก็จะเป็นสไตล์ สอง ดี แบบนี้นะแบบนี้เลย ดึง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 มีกระโดดด้วยวะนะกระโดดกระโดดกระโดดโอ้อันนี้คือยิง อันนี้คือเตะ อ๋อ reload แล้วพี่ อ่ะพี่ อ๋อ นี่ไง โอเค กระสุนมีให้พอเป็นตับ โอเค เยี่ยม นะ เรารู้กันเพียงเท่านี้ ตอนนี้ก็อยู่ในเรือ เอาละ jumps โอ้ เจอซอมบี้ตั้งแต่ในเรือเลยพี่ โอ้โห กระจอกไปเปล่าเพ่เราต้องนั่งยิงด้วยนะฮะ เย้เย้เย้เดิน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 อะไรวะ right bumper and reload ตายยังวะเนี่ย อ่ะ ซ้ำอีกที อ่ะ ตายปะวะ ตาย ตาย เย้ยิงเข้าไป ซ้ำ ซ้ำ โอ้ มีปืนให้เก็บด้วย โอ้โห เย้สเลยเออเดี๋ยวนะ เอ่อ Y X อ๋อ สลับปืน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค อืม เล็งแม่งเล็งสูงไม่ได้ต้องกระโดดยิงเอา บุ้มโอ้ยซอมบี้ยิงปืนได้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว นี่เป็นเกมแรกนี่เป็นเกมแรกในเกมซอมบี้ที่เคยเล่นแล้วเจอซอมบี้แม่งยิงปืนได้ เอาล่ะ กดอันนี้เพื่อปาระเบิด
So bad.
โอ้โห
Everybody's gotta die sometime.
อืมเตะมัน เตะมัน เออ ดีรถ ให้ตายสิ ปิ้ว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  โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ย B กดปุ่ม B อ่าเตะสวิตช์ อ่ะยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงยิงเออเออ เอาละเฮ้ยกดปุ่มอะไรเนี่ย B อ๋อเพื่อเตะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย Oh my god เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลงไปเคลียร์ กระสุนลูกซอง โอ้เย่ วู้ เตะมัน วู้ วู้ฮู้ เย้ ว้าวแม่งไปโซ่ได้ด้วย ว้าวว้าว โอ้โห เขียวพลาดเลยจังหวะเมื่อกี้ เสียเลือดไปพอสมควรนะ นี่คืออะไร
Mmm,
อ๋ อ
that's some good cannoli.
อ๋ออืมมันก็อร่อยดีนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนปืน เอาละเอาปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหไม่ดีแน่ไม่ดีแน่
Keep the change, you filthy animal.
โอเคขึ้นที่สูง โอ้ยเดี๋ยว พี่จะตามไปไหนเนี่ยพี่อืม
Nothing beats a good old Tommy gun.
ว้าว นี่แหละ Heavy Gun อ๋อให้ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมโอเค ดึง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 
Die, you freaking bastards!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเริ่มมากไปแล้วนะไอ้พวกนี้เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่ง no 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 why อย่าพึ่งเตะก่อน อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขนมขนมขนม I need some snacks. Can you have snacks? โอ้กระสุนจะหมดแล้ว โย เอาละต้องไปกับปืนคลาสสิกแล้วล่ะไปช้าๆไปเนิบๆไปแบบเพื่อนคู่ใจ อืม อือ โหลดสิโหลดกระสุนใส่ไป ใส่ได้เดียวสองนัดเรียบเลย ปัง ชิงโหใส่กระสุน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห โหลดกระสุนช้าๆเนิบๆเนี่ย จืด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 ปัง ยังไม่ถึงปังตายไหมยังไม่ตายช้าๆอืมไม่ต้องหนีไปไหน เฮ้ยสวัสดีปัง โอ้ เย่ลงไปเคลียร์ ถ้าไอตัววิ่งมาชนนี่ผมนี่จบเลยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตกมาข้างล่างอ๋อโอ้เจอขนมด้วยเอ้ยเยี่ยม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  supply drop supply drop
Mmm,
จังหวะนี้เคลียร์ supply ฮะ
that's some good cannoli.
เอาละอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ โอ้โว้โว้ ไม่ดีแน่ ไอ้ได้ตัวนี้มาอีกแล้วว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว ไปไปเคลียร์ เฮ้ยตาย อืม ขานมาหาพ่อมึงกินหยัง จริงแม่ง ว้าว
This job would be great if it wasn't for the freaking zombies.
โอ้ยอีนี่อีนี่อีนี่จากไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ว้าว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  มาไอ้หนู บ้าจริงผมนี่ไม่มี skill การเอาตัวรอดเลยเนี่ย ว้าว ว้าว เฮ้ยเดี๋ยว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 ว้ายกระสุนหมด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวสหาย ช้าหน่อยช้าหน่อย บ้าจริงกระสุนหมดแล้ว โอ้ แจมิด ว้าย เดี๋ยวปล่อยกูไปอย่างที่เป็นว้ายโดนแดก มา เอาใหม่ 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 มา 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 ผมว่าเราต้องหาจุดที่แบบว่ามันสามารถ เอ่อ ตั้งหลักตั้งตั้งหลักได้นะฮะ โอเค อ่ะ ถีบมา เยี่ยม ขอใช้เป็นปืนลูกซองแล้วกันนะฮะ โอ้ย เดี๋ยว ชอบไปกดเปลี่ยนปืนตลอดเลย ผมชิน นี่ไง โปรเจกต์มาแล้ว
Don't feel bad.
กระโดดลงไป
Everybody's gotta die sometime.
ลงไป เคลียร์ ลงไป เคลียร์ เฮ้ย อีนี่ อีนี่ มึงไปใส่ชุดนอนก่อน ไอชิบหาย เฮ้ย เว้ย ตาย ตาย มึงตาย ตาย โอ้ โอ้ my god ชิบหายแล้ว
I can do this all day.
เราจะสามารถทำแบบนี้ทั้งวันเลย I can do that for me. โอ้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 ยโดนอีโต้สับ เยี่ยม ลงไป เคลียร์ reload เคลียร์ ลงไป เคลียร์ โอ้โห บายบายฮ่า รอดไปได้ อย่างเฉียดฉิวเลยล่ะ โอ้ ตรงนี้มี supply อยู่ อืมผมแม่งยิงไม่เข้าเฮ้ย โอ้ย ปล่อย ปล่อยกู ปิ้ว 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 แย่จุง ปิ้ว ปิ้ว นี่เป็นเกมซอมบี้เกมแรกเลยที่ผมเล่นแล้วเห็นว่าซอมบี้แม่งยิงกระสุนได้ด้วย อืม ลงไป เฮีย จึ๊บจึ๊บอ่า เอ๊ะแล้วระเบิดมันกดปายังไงวะเนี่ย นั่นสิ ปาระเบิดกดอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่ไงปาระเบิด ปิ้วปิ้ว โอ้โห เล่นตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่ามีปาระเบิดด้วย บ้าจริงเว้ย อืม มาจากไหนไม่รู้ ปังปังปิ้วปิ้วปัง อืมจ้องจะแตกกูใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่เอานะพี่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 ซอมบี้ไม่ดีเลยอย่ากินกูไม่อร่อยหรอกไอ้ชิบหายวาย แดกกูจังเลย
You guys are a joke, and here's the punchline.
เอ โอ้ damn it รถแม่งระเบิดได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยนี่กูเล่นละครเล่นอยู่ยังไงวะเนี่ย เออ วายวาย วายโอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยมา กระสุนจะหมดแล้วตอนนี้วะเนี่ย
Doesn't anybody stay dead anymore?
โอ้ไม่ค่อยถนัดเลยฮะ game สไตล์นี้ ไม่เป็นไรเพื่ออรรถรส โอ้โหโห เยี่ยมเลย ปัง เสร็จโจ ปัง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  รีโหลด ทุกรอบเลยนะ
Join the mafia, meet interesting people, then whack 'em.
ลุง ชอบ กระโดดใส่ผมจังเลย โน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 โอ้โหแม่งมาเป็นยวงแล้วชิบหาย อ๋อมันถีบได้อ๋ออย่างนี้นี่เอง ได้จริง โอ้ยถีบมันออกไป อี เออสามไปหนึ่งทีโอ้โหสิบหงเลย เออ ถีบออกไปอี โด
One more down, thirty million to go.
อีโด เออ อะไรไปดัก ยี่ห้อ โอ้ นี่เอาระเบิดไปแต่ฮ่าฮ่าโอ้ย โดนระเบิดไหมเนี่ย ตื้อตื้อ
Keep the change, you filthy animal.
ว้าวมีขนมให้กินด้วย โอ้จะบอกนะคุณต้องเดินลง ไปตรงนี้ ไม่อยากเดินเลย อ่ะเคลียร์ทางก่อนแล้วกันอืมโอเคจุ๋ม สวยงาม โอ้ลืมไปเลยว่าถังมันระเบิดได้โอ้ my god โอ้ เย้ ปึ๊บ reload โอ้โหติดไฟติดไฟ เป็นคุณลุงมาเฟียที่ถึกมากนะ ว้ายตกใจ
Oh, I'm sorry. I thought the safety was on.
เคลียร์ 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 อืมยิงอะไรของพี่เนี่ยเคลียร์ โอ้โห โอ้ยกระโดดมากลางตรงเลยเออ เออ
Mm, that's some good cannoli.
โหลดเร็วหน่อยเออ ไป เคลียร์ โอ้โหล่วงครับล่วง อ่ะ reload กัน reload สปีดเข้าไป ล่วงไหมล่วง โอ้โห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 แทงแทงมาแทงมาโอ้โหโอ้ เออ เออเออ yeah โอ้ yeah เจอขนมแดกเข้าไป น้ำนี่มันแร ง จริงเลย
You'll never take sides against the family again, that's for sure.
โอ้ยเตะมันอืมอืมอืม yeah โอ้ยเดี๋ยวสิพี่ยังไม่ทันได้ เดินลงไปเลย โอ้ my god ปุ้ง หันหน่อย รีโหลดมา เฮีย
All right, who's next? Step right up. fifty bullets, no waiting. Ah, my next customer.
ตายไหมตายเถอะ วิ่งไปซะขนาดนั้น เย้
Hey, pal,
โอ้โหแม่งมาเป็นยวงเลย
up here. Could you just help me out here a second and get rid of these guys for me?
เอาไป แดกบึ้ ม
My... Thanks for saving my ass from being turned into supper.
คุณที่ ช่วย ฉันนะ
Don't mention. But who are you and what the hell is going on here?
เป็นห่วงละ แต่มันเป็นใครแล้วมันเกิด เรื่องเหี้ยอะไรขึ้น
I haven't even set one foot ashore and they tried to bite it off.
ที่นี่
I hear you, pal.
พวกแม่งไล่กัดกูไป หมด เลย
I've been stuck up here for days now.
ใจเย็นนะ ผมนี่มาหลายวันแล้วฉันชื่อ
My name's Rust.
รัสซี่
All I know is people all over town started turning into friggin' zombies after Saint Paddy's a couple of days ago.
รู้จักคน แถวนี้แต่ที่นี่มันกำลังกลาย เป็นเมืองซอมบี้ หมด แล้ว
Before we knew it, the whole town was overrun.
อืม โอเคนะฮะก็เออโอเคก็ใช้ได้อยู่นะแต่ผมชอบเอาจริงๆผมชอบเกมเมื่อกี้มากกว่า ผมชอบเกมนักฆ่ามากกว่าถ้าสไตล์นี้นะ อือ
Hey, you still look pretty good.
อื
Here's an extra one for you.
อเย่ โอเคครับคุณผู้ชมนะสำหรับคลิป video นี้นะที่ผมได้อัดบันทึกรายการนะครับผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะสำหรับการสตรีมใน TalkTalk ก็ยังไม่จบนะแต่บันทึกรายการก็เป็นแค่น้ำจิ้มส่วนหนึ่งเท่านั้นนะถ้าใครอยากจะมาดูกันเต็มก็สามารถเข้ามาดูกันได้ที่ห้อง Ghost Project นะ TalkTalk ห้อง สามเก้าเก้านะจะฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันนะจะเจอกันใน TalkTalk บาย